คิตตี้ คาวาอิ คอนแทคเลนส์รับรางวัล Best Quality Business of Contact Lens การันตีความเป๊ะปังแบบคาวาอิตัวจริงกับคอนแทคเลนส์ยอดนิยมอันดับต้นๆสำหรับคิตตี้ คาวาอิ คอนแทคเลนส์บริหารงานโดยคุณเหมียว ดุจธนนันท์ เกียรติเชิดแสงสุข และคุณฉัตรชัย วิศวจรรยา แห่งบริษัท เอ็ม แอนด์ ที Luxury จำกัดล่าสุดค่ะควงคู่กันมารับรางวัล Best Quality Business of Contact Lens ในงาน Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสาม โดยจัดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นปีที่สอง ถือเป็นงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีที่การันตีคุณภาพสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย เพื่อช่วยยกระดับไปสู่มาตรฐานระดับสากล
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดุจธนนันท์เกียรติเชิดแสงสุขนะคะ เหมียวค่ะ เป็น ซี อี โอ แบรนด์ คิตตี้ คาวาอี้ คอนแทคเลนส์ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ฉัตรชัย วิศวจรรยานะครับ เป็นสามีของน้องเหมียวนะครับ ก็ช่วยทางด้านงานวางแผนกลยุทธ์ให้คิตตี้ คาวาอี้ คอนแทคเลนส์ครับ
ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจเชื่อใจแล้วก็สำหรับ คิตตี้ คาวาอี้ คอนแทคเลนส์ นะคะ ก็เนื่องจากเป็นคอนแทคเลนส์ที่เราจะต้องสัมผัสดวงตาตลอดนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคอนแทคเลนส์ก็คือคุณภาพค่ะ ก็ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เราได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ ก็สำหรับตัวเหมียวเองอะค่ะ เหมียวสายตาสั้นมาตั้งแต่เด็กเลย เหมียวก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์มาตลอดอะค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ใส่แว่นมาก่อน แล้วก็พอโตขึ้นอยากสวยก็เริ่มใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือมีปัญหาว่าแบบเออหาคอนแทคเลนส์ที่ใส่ได้ทั้งวันไม่ได้ บางทีก็แบบใส่แล้วเคืองตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้แบบว่าไปเสาะหาคอนแทคเลนส์ที่นิ่มใส่สบายใส่ได้ทั้งวัน แล้วก็คุณภาพดีที่สุดในเกาหลี แล้วก็มาทำ โอ อี เอ็ม มาเป็นแบรนด์คนไทยค่ะ ซึ่งเราเราซึ่งเราผลิตจากประเทศเกาหลีค่ะ
ผมต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอผมพูดย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ คือคือผมก็รู้สึกว่าดีใจที่ภรรยาได้รางวัลนี้นะครับ เพราะว่าแกเป็นคนที่ใช้จริงๆ แล้วก็เป็นคนที่คือผลิตภัณฑ์เราอะเกิดจากการที่น้องเหมียวใช้จริงๆ แล้วก็เลยทดสอบทุกวันนี้ก็ใส่เกินวันละสิบ สิบชั่วโมงนะฮะ เพราะฉะนั้นนะน้องเหมียวเลยพูดว่า คุณภาพมาก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ยัง keep ตัวนี้ไว้เนาะแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเราก็จะมี product ใหม่ๆ ที่คิดว่าเพิ่มความเป็นแฟชั่นมากขึ้น
สำหรับคิตตี้คาวาอี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมากว่า สิบสี่ ปีแล้วค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่หยุดพัฒนานะคะ ซึ่งเราก็มีการพัฒนาในด้านต่างๆ มาเรื่อย ทั้งพัฒนาด้านคุณภาพแล้วก็พัฒนาด้านการตลาดค่ะ อย่างปีนี้นะคะ เรื่องมูเตลูมาแรง เราก็จับมือกับพี่แมนการิน อาจารย์คทา แล้วก็แม่หมอตักแตกนะคะทำคอนแทคเลนส์สายมูเป็นแบรนด์แรกของคนไทย แล้วก็คิดว่าเป็นแบรนด์แรกของทั่วโลกเลยค่ะ ที่ทำคอนแทคเลนส์สายมูออกมาค่ะ
เราคิดว่าปีนี้ก็เป็นปีที่เหมือนกับว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคนไทยก็ประสบกับเศรษฐกิจปัญหาทางเศรษฐกิจความท้อถอยเนาะเราก็อยากจะจุดจุดให้เขารู้สึกว่ามีกำลังใจในการสู้เราก็เลยไปหาผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้ฮะมาทำให้นอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องสายตาเพิ่มความสวยงามแล้วก็ยังทำให้แบบเพิ่มความมั่นใจด้วยครับ
ใช่ค่ะ เราก็เลยได้พี่แมนการินมาค่ะ ก็คือในคอนแทคเลนส์ก็จะมีตัวเลขมงคลอยู่ โดยพี่แมนการิน แล้วก็มีโซดิก โดยอาจารย์คทาค่ะ แล้วก็มีการเลือกสีเสริมดวงต่างๆ โดยแม่ตอกแตก เอ โฟ ค่ะ ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ใน Facebook นะคะ Kitty Kawaii Contact Lens ค่ะ แล้วก็ ไอ จี Kitty Kawaii Lens ค่ะ แล้วก็สามารถแอดไลน์แอดมาได้ที่ แอท Kitty Kawaii ค่ะ